ก็เมื่อกี้รับสายโทรศัพท์นะครับผู้ใหญ่บ้านโทรมา น้ำประปาหมู่บ้านมีปัญหามันไม่ไหล งานด่วนครับขณะนี้ก็ทุ่มหนึ่งละจะ ทุ่ม 20ละเดี๋ยวต้องด่วนก็ต้องไปครับผมว่าน้ำมันไม่ไหลทั้งหมู่บ้าน มันจำเป็นครับ ช่างจำเป็นอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไงไปกับเจ้าวีโก้เลยละ อันนี้จะเป็นหอประปาของหมู่บ้านผมนะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ส่วนนี้ก็คือเบรกเกอร์ที่ผมถือไปเปลี่ยน คือผมเข้าไปดูแหละว่าข้างในมันมีอะไรคร่าวๆนะนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยเขาก็อยู่กันสองคนเขาก็รอผมแหละผมก็เพิ่งเลิกงานมากินข้าวอาบน้ำ แกก็โทรมา นี่นะเห็นเบรกเกอร์ตัวแรกไหมตัว main ด้านซ้ายอ่ะนี่ ข้างล่างมันจะเป็นข้างตัวกลางมันอ่ะมันจะไม่ไหม้อ่ะเกรียมๆนี่ ยิ้มเปลี่ยนเสร็จยิ้มแฉ่ง เพราะว่าน้ำใช้ได้ละ นี่ผมก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ เราจะปิดฝา นี่ ตอนนี้ปั๊มก็ปกติแล้วน้ำขึ้นแท้งผู้ใหญ่บ้านยิ้ม ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วผมก็อธิบาย